สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับรอกตัวใหม่ค่าย WEEBASS นะครับ อันนี้ชื่อรุ่นว่า WEEBASS GANGSTER นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ น่าใช้เลย มีตั้งแต่เบอร์นะครับ 1,000 เบอร์ 2,000 นะครับ เบอร์ 3,000 เบอร์ 5,000 แล้วก็ 6,000 นะครับ ตัวนี้นะครับจะได้สีสันที่เป็นสีแบบสีทองนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่องานประมาณแบบงานหน้าดินโดยเฉพาะเลยนะ สวยมาก คล้ายๆกับตัวหนึ่งของค่ายญี่ปุ่นเลยนะ ดีไซน์คล้ายกันมากเลยทีเดียวหมุนลื่นนะตัวนี้ เดี๋ยวมาไล่ดูสเปคแต่ละเบอร์กันดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเบอร์ 1,000 2,000 เนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าไปตีเหยื่อปลอมตกสปิวนะครับเขาจะให้ knob แต่งแบบนี้มา ถ้าเป็นเบอร์ 1,000 2,000 นะ ตอนนี้ก็ตกสปิวได้เหยื่อปลอมได้นะครับ หมุนลื่นเลยนี่ สวยนะ สีดำทองนะครับ Black Gold นะ แล้วก็เบอร์ 3,000 เบอร์ 5,000 แล้วก็เบอร์ 6,000 นะครับ จะได้ knob ทรงนี้มา ทรงกลมนะครับ เบอร์ 3,000 ก็เหมาะกับลูกค้าที่เอาไป cast นะครับทำระยะ เอาไปตก jigging ได้นะครับ อย่างนี้เลย jigging ทะเลใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้มีซีลกันน้ำให้ถึง 4 จุดนะครับ เบอร์ 5,000 แล้วก็ 6,000 นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าไปตกพวกหน้าดินนะครับ ตกสวาย ตกแม่น้ำ ตกเขื่อนนะครับ หรือเบอร์ 6,000 เนี่ยไปตกบึงสำราญก็ได้นะ เบอร์นี้ใหญ่มากเลย 6,000 จับนี่แบบเต็มเต็มมือนะ 6,000 เรามาดูสเปคของรอกกันบ้างนะครับว่ามีอะไรนะ เริ่มต้นนะครับตัวนี้นะเขาจะให้ซีลกันน้ำนะครับ มาถึง 4 จุดนะครับ 4 จุดก็มีจุดเดิมๆก็คือ จุดฝานะครับ เดี๋ยวนะไทยแกะให้ดู นี่ WEEBASS ทำถึงจริงนะ แล้วราคาเนี่ยไม่แพงมากด้วย มีประกันให้อีกดูแลให้อย่างดีเลยทีเดียว นี่ครับ ซีลกันน้ำนะครับ จุดฝานี่ 1 จุด แล้วก็ด้านในนะครับห้องเครื่องนี่ก็เป็นยางนะครับ 1 จุดกันน้ำเข้าห้องเครื่องนะครับ ระบบเสียงนะครับเป็นถ้วย V นะครับ แบบนี้เลยเสียงดังกังวานแน่นอนเดี๋ยวลองฟังเสียงดูสิโอ้เสียงทำมาโอเคนะครับ กิ้งกิ้งใสๆเลย spool เนี่ยเขาทำถึงมาก มีตัวนี้ด้วยเอาไว้ขัดเชือกนะครับไม่ให้มันหลวมนะ ไม่ให้มันลื่นโอ้โหทำถึงจริงๆ WEEBASS ตัวนี้ แล้วมาดูตัว
Wow.
จุดที่ 3 ว่าตรงไหน นี่ครับผม จุดที่ 3 นะครับ ก็อยู่ตรงแขนนะครับ ดูแขนเขาดิ บ้องเบ้อเร่อนะครับทำมาจากโลหะเส้นใหญ่
Wow.
ๆ แบบนี้นะครับ ทนแน่นอนแขนเป็นระบบแขนเกลียวนะครับ ตรงนี้เล่นปลาใหญ่สบายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นงานน้ำจืดงานน้ำทะเลนะครับ ได้หมดเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นด้านข้างตัวนี้ นี่ เป็นซีลยางนะครับ ตรงนี้ตรงฝาปิดอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้ระบบเขาดีมากนะครับ แขนเป็นแบบแขนเกลียวนะครับ ตัวนี้กำลังเบรกก็เยอะนะครับ ลูกปืนให้มา5บวก1ตลับนะครับ ก็ถ้าเป็นเบอร์ 1,000 2,000 นะ เดี๋ยวขอดูสเปคก่อน เบอร์ 1,000 2,000 นะครับ เบรกเขาจะใส่มาอยู่ที่ 6 กิโล ลูกปืน5+1เหมือนกันรอบ 5.1 นะครับ เบอร์ 3,000 เบรกมาถึง 8 โลนะครับ เบรก 8 โลเนี่ย jigging สบายๆนะครับ เบรกนี่หนักมาก ส่วนเบอร์ 5,000 กับ 6,000 นะครับ 5,000 6,000 นี่ให้เบรกมาเต็ม max เลย 10 กิโลนะครับ เล่นปลาใหญ่ได้สบายๆนะ รอบ 5 เหมือนกันหมดเลย ลูกปืน5+1นะครับ ตัวนี้ลูกปืนนะครับจะได้เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ เล่นน้ำเค็มได้ spool ลึกพิเศษ CNC นะ แล้วก็ระบบคลิกเสียงแบบ V System อย่างที่น้าได้บอกเสียงมันจะเป็นถ้วยแบบนี้ หักยากนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยไพเราะเพราะมากนะ แล้วก็มีซีลกันน้ำ4จุด สีเคลือบพิเศษนะครับ Mirror Paint สีตัวนี้นะครับจะเป็นสีแบบ Mirror Paint เป็นการเคลือบพิเศษนะครับ เล่นน้ำเค็มได้นะ หลุดยากมาก กระเทาะก็ยากด้วยนะ เล่นกันแบบยาวๆเลยโรเตอร์นี่แข็ง air rotor นะตัวนี้แข็งมากนี่กดแทบจะไม่ลงเลยนะครับ เปิดนี่มี แน่นๆหนึบๆทุกตัวนะ หมุนลื่น knob น้าไทยชอบนะครับ ดีไซน์มันเท่จริงๆ สวย หลังจากที่ดู knob นะครับน้าไทยก็ดูที่งาน spool spool เขาทำมาดีจริงๆนะ เป็นแบบลึกพิเศษนะครับ จุสายได้เยอะ และที่สำคัญคือเขาใส่ใจรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ย ตัวที่ไว้ขัดสายนะครับเขาก็จะทำมาด้วยนะ ถูกใจนะครับ ถูกใจนักตกหน้าดินแน่นอน เรามาดูนะครับภายในกล่องบ้างว่าจะมีอะไร ตัวนี้จะไม่มีอะไรเลย มีโล่งๆนะครับ แล้วก็มีใบไดอะแกรม แล้วก็ใบรับประกันนะครับ ตัวนี้มีประกันนะครับจาก WEEBASS ให้ 1 ปีเต็มนะครับ ดูแลนะครับรอกของคุณไม่ทิ้งให้เคว้งคว้างนะครับ ต่อให้หมด 1 ปีนะครับเขาก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกเรื่องการเบิกอะไหล่นะครับ part อะไหล่ให้ด้วยนะเรียกได้ว่าดูแลกันยาวๆนะครับ น่าใช้มาก แต่ถ้าไทยชอบจริงๆนะรุ่นเนี้ยรุ่นตัวซีรีส์มันคล้ายๆกับ Black Gold จริงๆนะ ดูแกนเขาดิมันใหญ่มากเลย อย่างเจ๋งอ่ะปึ๊กเลยนะตัวนี้เล่นปลาใหญ่สบายๆมีซีลด้วยนะครับ ราคานะครับเริ่มต้นที่ 930 บาท ใครสนใจนะครับ WEEBASS GANGSTER จัดได้เลยในตะกร้า TikTok นะครับ ฝากด้วยกับตัวใหม่จากทาง WEEBASS ครับ ขอบคุณครับ